ควันหลงหลังเกมนะครับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับทีมชาติไทยที่บุกไปเยือนนะครับทีมชาติเวียดนามโดยนัดนี้นะครับแพ้เวียดนามไปอย่างสุดระทึกนะครับหนึ่งประตูต่อสองโดยเหงียนซวนซอนนะครับหรือว่าราฟาเอลสันเฟอร์นันเดสกองหน้าโอนสัญชาตินะครับชาวบราซิลทีมชาติเวียดนามที่งานนี้นะครับเหมาคนเดียวสองประตูโดยหลังจบเกมนะครับเมื่อวานนี้เหงียนซวนซอนก็เลยแนะนำตัวเองนะครับผ่าน ไอ จี ส่วนตัวไปเลยว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับผมชื่อเหงียนซวนซอนนอกจากนี้นะครับชัยชนะของเวียดนามทำให้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดเจ็ดเก้า คะแนนและเมื่อรวมกับผลงานในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับหลังจากฟีฟ่าประกาศอันดับโลกล่าสุดอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเวียดนามจะได้บวกเพิ่ม เจ็ดจุดสี่ห้า คะแนนทำให้ล่าสุดนะครับเวียดนามจะได้แต้มฟีฟ่าแรงกิ้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า คะแนนเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองสี่ คะแนนขึ้นมาอีกสองอันดับรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลกอย่างไม่เป็นทางการแล้วและคราวนี้นะครับเราลองมาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนกันหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยนะครับที่บุกไปพ่ายทีมชาติเวียดนามรอบชิงชนะเลิศนัดแรกคอมเมนต์ท่านแรกนะครับก็ได้บอกว่ายังต้องระวังด้วยว่าฟิลิปปินส์เคยชนะไทยสองประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศนัดแรกดังนั้นลืมชัยชนะครั้งนี้ไปเถอะเวียดนามโฟกัสที่รอบชิงชนะเลิศรอบสองที่ประเทศไทยดีกว่าส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้บอกว่านี่มันไม่ใช่เหงียนซวนซอนแม้แต่นิดเดียวส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้บอกว่าฉันจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนอาเซียนเกือบทั้งหมดกำลังเยาะเย้ยทุบตีฟิลิปปินส์และดูพวกเขาตอนนี้สิพวกเขามีนักฟุตบอลที่ไม่ใช่เชื้อชาติผสมเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เป็นผู้เล่นต่างชาติล้วนๆและพวกเขามีความสุขและภูมิใจได้อย่างไรส่วนแฟนบอลเวียดนามคนนี้นะครับก็ได้กล่าวว่าชาวบราซิลคนนี้มีใบหน้าในแบบของชาวเวียดนามจริงๆส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่ากฎหมายของเกมนะครับอนุญาตให้ชวนซอนเป็นผู้เล่นชาวเวียดนามนะครับตั้งแต่เข้ามาจากบราซิลส่วนแฟนบอลไทยอคติกับเขาเนื่องจากทีมฟุตบอลไทยเริ่มอ่อนแอมากขึ้นส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่าในทีมอาเซียนทั้งหมดที่มีผู้เล่นโอนสัญชาติเมื่อชาติของพวกเขาไร้ความสามารถแต่ว่าโหยหาความสำเร็จนั่นเป็นเหตุผลที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาและดูว่าทีมเกาหลีและญี่ปุ่นในปัจจุบันมีสายเลือดที่แท้จริงสามารถเอาชนะทีมตะวันตกและอเมริกาใต้ได้พวกเขาเหนือกว่าทีมอาเซียนที่โอนสัญชาติเหล่านั้นมันน่าสมเพชและอับอายที่สุดคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่าทีมเวียดนามมีคุณภาพต่ำดังนั้นพวกเขาจึงต้องโอนสัญชาติบราซิลมาช่วยมันมีอะไรให้น่าภูมิใจตรงไหนส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับก็ได้กล่าวว่าในฐานะชาวฟิลิปปินส์ฉันตื่นเต้นกับข่าวนี้ฉันพร้อมจะเลี้ยงฉลองเพื่อชัยชนะของเวียดนามส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่าพวกคุณสมควรได้รับชัยชนะจริงๆขอแสดงความยินดีกับเวียดนามคุณคือแชมป์ด้วยความเคารพจริงๆส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวว่าโปรดจำไว้ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของทีมชาติไทยประกอบไปด้วยผู้เล่นผสมเชื้อชาติจากสวีเดนและอังกฤษเรามีผู้เล่นโอนสัญชาติเพียงคนเดียวทีมอย่างเยอรมนีอิตาลีและฝรั่งเศสก็มีผู้เล่นสัญชาติมากมายเช่นกันมาก้าวข้ามสู่โลกอารยะกันเถอะแพ้ก็คือแพ้และชนะก็คือชนะส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามสำหรับชัยชนะและความเคารพต่อประเทศไทย ทั้งสองทีมเล่นได้ดี มีเพียงเวียดนามเท่านั้นที่ดีกว่าในการแข่งขันครั้งนี้ และมาดูนัดต่อไปสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้ายกันจากประเทศลาว และคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็ได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับเวียดนามจากอินโดนีเซีย การแปลงสัญชาติของคุณประสบความสำเร็จ เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เวียดนามเคยมีและนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากแฟนบอลอาเซียนนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยบุกไปพ่ายทีมชาติเวียดนามนะครับหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวานที่ผ่านมา และยังไงเราแฟนบอลชาวไทยนะครับก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทยนะครับเปิดบ้านนะครับพบกับทีมชาติเวียดนามที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ห้ามกราคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาพร้อมใจเชียร์กันทั่วประเทศ